เมนูของหวานนะครับ ขนม แก้วนะครับข้าวเหนียว ถ้วยละกี่บาทเนี่ย ถ้วยละสองบาทเท่านั้นเองนะครับ น่ารับประทาน
สวัสดีครับพบกับผมนะครับคลิปอ้าย เจิ้นกับภาพบรรยากาศตลาดนัดยามเย็นนะครับบรรยากาศน่าเดินนะครับ ไก่ต้มน้ำปลาสูตรแม่บุญเรือนลพบุรี กับน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับก็เปิดให้บริการแล้วนะครับ ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยจับจ่ายใช้สอยกันมาเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศตลาดนัดก็คึกคืนหน่อยนะครับวันนี้ เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ กินอะไรคลิปนี้กับอ้าย เจิ้นนะครับอ้าย เจิ้นมีเมนูมาแนะนำหลายอย่างเลยนะครับ เมนูแรกกับคลิปนี้ก็จะเป็นร้านขนมปังนะครับวันนี้ก็มีมาให้บริการนะครับหอมใหม่สดจากเตานะครับ เนื้อนุ่มมากนะครับร้านนี้ขายถูกมากนะครับชิ้นละสิบสองบาทกับสิบห้าบาทนะครับ
Wow.
เมนูอาหารสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นร้านตำป่นตำน้ำพริกนะครับวันนี้อ้าย เจิ้นก็ได้ตำป่นกับสะเดานะครับ กำละยี่สิบบาทนะครับสะเดา และนี่เลยนะครับเมนูโปรดผมเลยนะครับแกงส้มกุ้งนะครับผักรวมก็เป็นผักมะละกอนะครับ ใหม่ๆยั่วๆเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นต้มยำขาหมูนะครับต้มเปื่อยๆนะครับนุ่มๆรสแซ่บนะครับกับร้านนี้นะครับถุงละสามสิบบาท เมนูอาหารร้านทางเหนือบ้านเรานะครับวันนี้ก็มีมาให้บริการนะครับกับ หลายเมนูเลยนะครับลาบสุกนะครับลาบดิบ ถุงละสามสิบบาทนะครับ แกงฮังเลก็มีนะครับแกงฮังเลหมู สามชั้นนะครับ แล้วก็จะเป็นไข่ตุ๋นนะครับ แพ็คใส่กล่องมาให้เสร็จสับนะครับชุดละสิบห้าบาทนะครับ กับร้านไก่ทอดวันนี้ก็มีมาให้บริการนะครับ ซี่โครงทอดเนื้อชิ้นส่วนอะไหล่ทอดนะครับซี่โครงถูกมากนะครับโครงละสามสิบบาทนะครับใหม่ๆร้อนๆนะครับ เมนูย่างก็จะเป็นร้านปลาหมึกนะครับปลาหมึกย่างนะครับ มีหอยเชอรี่ย่างด้วยนะครับร้านนี้ ร้านน้ำลำไยน้ำผลไม้นะครับลำไยเนื้อ ล้นๆนะครับ แก้วละสามสิบห้าบาทก็มีมาให้บริการทุกวันนะครับ กับร้านโรตี ทอดร้อนๆนะครับ
Wow.
สำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ